สวย งามตัวเนี้ย
ไม่เขียว
เขียวขาว สุดยอดเลย นี่ สุดยอด
พี่ลูกบงามจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ล้วนๆครับ เอา ก็คือเก่าหั่นละ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสุขุสุคนครับผม วันนี้ก็มาสองคนคือเก่า แต่ว่าสาวมุ้ยอยู่อีกโซนหนึ่งครับ อยู่คนละมุมมื้อนี่ แต่สิโค้งไปหากันคือเก่าแหละครับแต่ว่า ผมจะเอามองนี้ก่อน นี่มากันพอเลย งามๆครับเต็มกอนึงผมมีคนมาเอานี่ เคยซับกับสิซับนี่แหละ เอากอแรกให้มานพี่น้องเลย เอาแล้วก็ สิโค้งไปหาสาวมุ้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง งาม เป็นหน่อแบบนี้ ทั้งสูงทั้งต่ำหมดเนี่ย กอเดียวครับ ดงหน่อไม้ไร่ โอ้ยน้อง โอ้ย มุ้ยขึ้นมาแล้ว ฮักกกเกะมาแล้ว ไม่ได้ลายอยู่ป่ะทางน่ะ
หลายอยู่
หักเอาเลย ไม่หลายเนาะ
แมน
ลายเลยเนี่ย เอาหนึ่ง
เป็นมือเขา
โอ้พี่น้อง เอาดู ได้ป่ะ
เอาได้แล้ว
โอ้ย อยู่ลึก สาม นี่น้องสี่ ครับ
จ้าสวยๆเลยจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย โคตรโพ สิบกว่าหน่อ
กอเดียว
อู้ เอาไป
กอเดียวเต็มอันเนี้ย
อ๋อ อืม อืม อุ้ย
มีแต่หน่อใหญ่ๆ
เออเอาตัวนี้น้ำ อืม อู้ โคตรโพงมุกแตงพี่น้องเอ้ย
หน่อนี้
อืม อืม
อืมพี่น้อง โคตรโพหน่อไม้จ้า
โคตรซะ เดี๋ยวหักเอาตัวนี้
อืม กระเดียกกระดอ
ยังนอนเลยเนาะ
อืม
อืมอืม
โอ้โหหน่อไม้งามครับ แต่ละกอนะพี่
มากัน เออครับโคตรซะ มันยังคัก น้ำขังเนาะ
แม่น
เต็มกอหนึ่งพี่น้องเลย สวยครับ สองโล เอาซ้ำ ยังคักเลย ของคุณคุณ เออ งามครับพี่น้องเลย เดี๋ยวหน่อยงาม
อืม แต่ละกอนะพี่น้องมีแต่แบบนี้เลย คล้ายกันหลาย จ้า ป้าเนาะพี่ลึก พี่น้องหน่อไม้นะ
สุดยอด
พี่ลูกบางงามจ้า
พี่น้อง หน่อรุ่นๆ ป่านี่บ่ได้มาเป็นเดือนเลย อ้วกเพียงเนาะ
อืม ขายถนนคนเดิน
อย่างงามเลย โอ้ยแล้ว แต่ละโมง สุดสวย งามตัวนี้
ไม่เขียว
เขียวขาว สุดยอดเลย นี่ สุดยอด อึดแนวเกิด
จ้า
สวย เอา
ละ
เอาดะเอาดะหมดพี่น้อง เอา ต้องการงานสร้างพี่น้อง เอา เอานี่ ยังบ่ปอก ปอกซะกัน
หน่อไม้ก็มีแต่นอนนอนนางงามทั้งหมดพี่น้อง นางงาม สายไข่
เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานของมื้อนี้ ในกระสอบมีสอบแล้วบ่ เอาอยู่เนาะ
สมแล้ว
คัดเลี้ยงไหม กองโคตรกองโคพี่น้อง คือเก่า สไตล์เก่ารูปแบบเก่า ได้หลายคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะสามมื้อเนาะ
จ้า
มื้อใหม่จังว่ากันใหม่ มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วกลับบ้านกลับช่องกันเนาะ
แดดออก
เออ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับผมกลับบ้านครับ
สวัสดีค่ะ จะจำได้ตัวใดแก่ตัวใดไม่แก่
ได้หลายเลยครับขึ้นได้หลาย
อือฮึ
ว่าเอาอยู่หนองวเนาะ
อืม